เมื่อเปลวไฟแห่งกรรมดับลง เถ้าดำที่เคยเป็นปอบ ค่อยๆสลายไปในลมหายใจของยมโลก ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีความกลัว เหลือเพียงจิตเล็กๆที่สงบ และเริ่มเข้าใจ ยมบาลยืนอยู่ท่ามกลางหมอกเงียบ ไม่พูด ไม่ตำหนิ เพียงถามเสียงเรียบ เจ้ารู้หรือยังว่าแท้จริงแล้ว สิ่งที่เจ้ากลัวที่สุดคืออะไร จิตนั้นสั่นไหว ก่อนตอบด้วยเสียงแผ่วเบา ข้ากลัวการให้อภัยตัวเอง ยมบาลยิ้ม แสงสีทองอบอุ่น ค่อยๆแผ่ไปทั่วหุบเหวแห่งนรก และในชั่วขณะนั้น ไฟทั้งหมดมอดลง เหลือเพียงแสง ยมทูตจึงพาดวงจิตนั้นไปยังประตูเกิดใหม่ เส้นทางที่ทอดสู่โลกมนุษย์อีกครั้ง ปอบไม่ได้ถูกส่งกลับมาเป็นผีปอบ แต่ได้เกิดใหม่ในร่างของเด็กคนหนึ่ง เด็กที่มีดวงตาใส มีหัวใจอ่อนโยน และชอบให้อาหารสุนัขจรทุกเช้า ไม่มีใครรู้ว่าเขาเคยเป็นปอบในอดีตชาติ แต่ทุกครั้งที่ยื่นข้าวให้สัตว์ตัวเล็กๆ แสงบางอย่างในใจเขาจะอบอุ่น เหมือนจิตกำลังยิ้ม นี่คือพลังของกรรมที่แปรเปลี่ยน จากไฟแห่งความอยาก สู่แสงแห่งความเมตตา ไม่มีใครชั่วตลอดไป หากใจพร้อมจะเริ่มใหม่อีกครั้ง และนี่คือการเกิดใหม่ของปอบหลังสิ้นกรรม แม้เคยเป็นผีปอบ ก็มีสิทธิ์กลับมาเกิดใหม่ได้ หากใจยอมให้อภัยตัวเอง และพร้อมสร้างแสงใหม่ให้โลก คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อให้ข้อคิดทางธรรม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับชมเรื่องเล่าใหม่จากเรื่องแต่งเรื่องเล่า เพราะทุกเรื่องมีแสงแห่งความหมาย รอให้เราค้นพบในใจเสมอ และถ้าคุณอยากรู้ว่า ดวงจิตของเด็กคนนั้นจะเดินทางต่ออย่างไรในภพใหม่ คลิปหน้าเราจะเล่าให้ฟัง